แต่ก็เข้าเป็นประจำ
เขาประจำ
จนรวย
จนเพิ่นรวยมีมีทุนซื้ออ้อยเพิ่นเอาไปเนาะเพิ่นส่งมาให้
ครับ
มื้อที่สองที่สามมาฝัน ฝันดีดี ว่าขี่รถเก๋ง
โอ้
ไปกับลูกสาว กำลังสตาร์ทรถกำลังสิไป บัดนี้สิบล้อก็เลยมา มาก็มาจอดข้างกัน ก็คือจังว่าสิให้รถเก๋งออกก่อนน่ะนะ รถเก๋งก็บ่ออกก็ว่าสิให้สิบล้อออกก่อน เพิ่นขับบ่แข็งว่าซั่น บัดนี้ต่างคนต่างบ่ไปรถเก๋งก็เลยไปบัดนี้ ไป สิบล้อก็ไปนำกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
มาตามคำเรียกร้องนะ ผู้ เอฟ ซี ขอกันมาหลายหลายแม่ เกี่ยวกับเลข อะไรนะครับ
เสี่ยป่าอ้อย
เสี่ยป่าอ้อย
เพิ่นอยากได้อยู่บ่
โอ้เขารอหลายเด้อแม่ เขาอยากได้ชุดเน้นเสี่ยไหมครับ
บ่
อืมเอา
โอ้ยมามาฟังมาฟังสิว่าฟัง
เอา คือที่มาที่ไปมาจากไหนคือช่องหมาใหม่ก็มีครับคุณแม่
อัน เสี่ยป่าอ้อยเพิ่นส่งมาให้เพิ่น เพิ่นอยู่บ้านเดียวกันกับแม่ดวง
ครับ
เพิ่นถือมาละสามงวด
สามงวด
สามงวด
อืม
เพิ่นเพิ่นถือหลายตัว
แต่ละงวดนี่ เท่าไหร่ครับแม่ครับ
เสียเพิ่นได้งวดละห้าแสน
เออ
ไทบ้านได้ผู้ละแสนสองแสน ถือเบิดบ้านตัวถือสะถือทรายเลยอยู่บ้านนั่น
ถือซะถือทราย
อืมถือสะ
แม่น
โอ้โห
ถือไส้
มันเป็นแบบไหนนะถือสะทราย
คือถูกทั่วทุกคนน่ะนะ
โอ้ บ่ถือแต่หลักหัว
เอื้อย แม่นเอื้อยเพิ่นก็เลยอดบ่ไหว
ครับ
เพิ่นก็เลยไปตามให้ ตามให้เพิ่นก็เลยว่า อันติดตามแม่ดวงอยู่ช่องแม่ดวงเพิ่นคนบ้านเดียวกันเพิ่นก็เลยให้มา
อืม
ให้มาแบ่งปัน
คือเพื่อนเป็นผู้รับเหมาซื้ออ้อยอย่างนี้แหละครับ
เพิ่นเป็นคนซื้ออ้อย
ครับ
เพิ่นได้ทุกงวดตัว
แต่ว่าที่ท่านให้มานี่เป็นสูตรหรือว่ามาจากไหนครับคุณแม่
ก็บ่ฮู้คือกันมีแต่เพิ่นส่งมาให้
ครับ งวดที่แล้วส่งให้ตัวไหนครับ
งวดที่แล้วเพิ่นส่งให้สองสอง
ตรงกับเลขฝันแม่ดวงเลย
ตรงกับเลขฝันแม่ดวงบัดนี้แม่ดวงก็บ่บอกไผ
อักเอา
เอาผู้เดียวซะก่อน
โอ้
เอานำเพิ่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าเนาะ
ครับ
ก็เลยอยากมาบอก พี่น้อง
ก็เลยอยากมาแบ่งปัน
ก็เลยอัน อยากมาแบ่งปันก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยให้มาเอาคนบ้านเดียวกันบ่บ่ได้แพงเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยส่งมาให้
แต่ก็เข้าเป็นประจำ
เขาประจำ
จนรวย
จนเพิ่นรวยมีมีทุนซื้ออ้อยเพิ่นเอาไป
โอ้ เอาก่อนที่จะไปฟังเลขเสี่ยเนาะก็มีความฝันของแม่ดวงมาฝากอยู่นะครับเนาะ
อัน เพิ่นส่งเลขมาให้เนาะเพิ่นส่งมาให้
ครับ
มื้อที่สองที่สามมาฝัน ฝันดีดี แม่ดวงบ่เคยฝันแนวจักเทื่อ
วัน
หลังจากที่เพิ่นส่งเลขมาให้แล้วฝันดี
หลังจากเพิ่นส่งมาให้
ครับ
แม่น
ฝันว่าไหนล่ะแม่
ฝันว่างไหน
ฝันว่าขี่รถเก๋ง
โอ้
ไปกับลูกสาว กำลังสตาร์ทรถกำลังสิไป บัดนี้สิบล้อก็เลยมา มาก็มาจอดข้างกัน ก็คือจังว่าสิให้รถเก๋งออกก่อนน่ะนะ รถเก๋งก็บ่ออกก็ว่าสิให้สิบล้อออกก่อน เพิ่นขับบ่แข็งว่าซั่น บัดนี้ต่างคนต่างบ่ไปรถเก๋งก็เลยไปบัดนี้ ไป สิบล้อก็ไปนำกัน ย่างกันไปบัดนี้ทางมันแคบเนาะ
ครับ
ทางมันแคบเลยรถเก๋งเลยตกทาง ตกทางแล่นไปน้ำน้ำหิมทางนะ
รถเก๋งนี่แม่นคันแม่ดวงนั่ง
รถเก๋ง แม่น บัดที่นี่ สะพานอยู่ทางหน้าก็เลยว่า อันจอดจอดจอดก็เลยว่าสะพานอยู่ทางหน้าก็เลยว่า รถก็บ่จอด เฮ็ดจั่งใดก็บ่จอดเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้วะ แม่ดวงก็เลยเปิดประตูรถออก เอาขาลงมายันขี้ดินไว้
อืม
หยุดก็เลยว่า รถก็หยุดปั๊บรถ รถน่ะ มันฝันแนวนี้มันคือทำนองเก่าเด้
แบบไหนแม่
ทำทำนองงวดที่แล้วฝันว่าจับห่อข้าวน้อยขึ้นสอง สองห่อเฮียงกัน
ครับ
ส่วนนี้ฝันว่าได้เอาขาเบรก
เบรกรถ
เบรกดินไว้ รถก็หยุด
โอ้แสดงว่าอยู่แล้ว
คิดว่าอยู่แล้วมันสิลงมาลงดุม
อืม
คิดว่า
ครับ หลังจากที่เสียส่งมาให้ปรากฏว่าไปฝันดีเลยใช่ไหมครับ
แม่ แม่นฝันดีเลย เมื่อขึ้นมาเฝ้าเว้าให้ลูกฟังแต่เที่ยงคืนเลย
อืมยังไงก็บอกให้ได้
จังไดก็บอกให้ได้อย่าลืมเด้อตอนนี้ก็สิว่าแม่ดวงบ่บอกเด้อสิว่าแม่ดวงอักเอาผู้เดียวอีก <laughs> ทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ดแปด
ครับ
แต่ตัวแม่ดวงมั่งคือศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ด
มันต มันตรงกับเลขเสียส่งมาไหมแม่
เลขเสียตรงตรงเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ตรงเจ็ดแปด
ก็คืองวดเมื่อกี้แม่ดวงก็ได้เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
ครับ
อักเอา
อ่านเอา ส่วนเสียนี่ส่งมาให้แม่ในกี่งวดแล้วครับผม
งวดแรก
งวดแรก
งวดบางหันบ่ได้ออกช่อง
อืม
ซื้อซื้อเอาผู้เดียวงวดบางหัน
ครับแต่ว่าคนแถวบ้านเนี่ยถูกกันเบิดบ้านเลยบ่แม่
ถือกันเบิดบาทว่าเป็นตาอันซ่อน
พี่สาวแม่ถูกด้วยไหม
ถือ เพิ่นก็ได้แสนหนึ่ง ทุนเพิ่นน้อย
อุ้ย
โอ้ขนาดน้อยนะเนี่ย
เออทุนเพิ่นน้อยเพิ่นได้แสนหนึ่ง
อืม ขนาดหน่อยยังได้เป็นแสนเลยนะแม่เนาะ
โอ้ได้ผู้ละแสนสองแสนโอ้ยเหลือใจเด้เพิ่นว่า
ถึงเบิดบ้านเลยเนี่ยนะ
ถือเบิดบาท
ตัวที่ตัวเด่น
ถือสะถือซ่ายังว่าจะได้กินปีใหม่นี่ละ
โอ้อยากอยากเจอ moment อย่างนั้นนะแม่เนาะ
แม่น
ถึกจะทรายอย่างนี้ไหม
อือสะสายหยังวะ
ถูกสะถูกใจ
ถืกซ่าถืกซ่าย
หรือเพิ่นให้กินปีใหม่บ่เหรอ
อืม
เพิ่นแจกเงินมาใช้ปีใหม่
เพิ่นแจกเงินปีใหม่เนาะ
ตัวใดล่ะกินปีใหม่
อันงวดนี้ กินปีใหม่ของแม่ดวงนี่ก็สิมี
เออแม่อ่านให้ฟังหน่อยครับ ของแม่ก่อนเลยก็ได้ครับ
ของแม่ดวงนี่มักศูนย์เจ็ดเด้อ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด ตัวของแม่ดวงมัก ตัวนี้แม่ดวงฝัน
อืม อ่าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ขี่รถเก๋ง
อืม
ค่ะ
ขี่รถเก๋งอัน แต่มีสิบล้อเฮี้ยงกันไป เฮี้ยงกันไปบัดนี้รถเก๋งทางมันแคบเนาะ รถเก๋งผัดตกทาง
อืม
แล่นไปน้ำขอบทางบัดนี้ ก็เลยว่าจอดจอดจอดรถก็บ่จอดจักเที่ย ก็เลยว่าทางหน้าเป็นสะพานเฮ็ดจังได๋ <laughs> มันก็เลยว่า บอกอันลูกเบรกมันได้ก็เบรกบ่อยู่แม่ดวงก็ได้เปิดประตูออกเอาขาลงยันจังซี่ ยันขี้ดินไว้
ซอยเบรก
เอาขาเบรก
หยุดแม่ดวงเลยว่า
ติ
รถก็เลยหยุด <laughs> เอาขาเบรกคือคือขี่จักรยานนี่นะ <laughs> รถก็เลยหยุดบัดนี้
เออ
ก็คิดว่ามันสิลงต่ำ
เลขสิอยู่แล้วมั้งนี่
เลขสิอยู่เลขสิลงข้างใต้
ทะเบียนรถอิหยังล่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
มันสิอยู่แล้ว
แต่ความฝันนี่แม่ดวงมักแห้ง
ความฝันมักแห้งโอ้มาทีหลัง
มักแห้งเก้าศูนย์เจ็ดแปด
มาทีหลังพี่น้องอุ้ยงวดที่แล้วเขาอยู่บ่แม่ดวง
งวดที่แล้วก็คือว่าเขาอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงช่อง
อักถือผู้
อืม
อักเอา
เดียว
อักเอาผู้เดียว
อักเอาผู้เดียว
มันเข้าตัวใดคะเลขอักเอา
สองสอง
เข้าสองสอง
สองสองเลขป่าอ้อยเสี่ยป่าอ้อยอัน ส่งมาให้แล้วก็แม่ดวงฝัน
ตรงกันเป๊ะเลยบ่ค่ะ
ตรงกัน
งวดที่แล้วเข้าสองสองนะคะ เอฟ ซี
เสี่ยป่าอ้อยงวดที่แล้วห้าแสน
หืม
ห้าแสน
งวดนี้ท่านเน้นมาให้ไหมครับแม่
งวดนี้เน้นเพิ่นเน้นมาให้
เพิ่นให้ตัวใดแม่
เพิ่นเน้นมาห้าเจ็ดสี่
อืม ห้าเจ็ดสี่
แล้วก็
ห้าเจ็ดสี่
หกศูนย์หกเจ็ด
หกศูนย์หกเจ็ด
ตัวเน้นเพิ่น
เจ็ดพี่น้อง
เสี่ยป่าอ้อย
ป้าดเสียปลาอ้อยนี่ได้มาจากเทือแล้วแม่
ถูกจนรวยเนาะ
อันเพิ่นถือมาละสามงวด
เสียปลาอ้อยสามงวดเลยบ่
สามงวด งวดบางหันอักเอาผู้เดียว งวดนี้ก็เลยสิมาแบ่งปัน ขอเพิ่นแบ่งปัน
เอฟ ซี ก็ขอฟังแล้วก็เบิ่งถึงพี่น้องแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้อง
ครับ
จ้ะ
ตัวเลขแม่ดวง
เบิ่งเนาะ
ครับผม
งวดนี้
ตัวนี้ของเสี่ยป่าอ้อย
อัน เสี่ยป่าอ้อย
เสียปลาอ้อย ตัวหนังสือขึ้นหน่อยแท้เนาะเห็นบ่เนาะบานนี่ เอฟ ซี ข่อย ขยายเอาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่ ใจเย็นๆเด้อ
เสี่ยป่าอ้อย ถูกจน รวย
หืม
ถือจนรวยพุ่นละ
จน
ถึกจนรวยบ่
งวดละห้าแสน
หืม
โอ้
เพิ่นได้นั่น
งวดเท่าไดก็แม่
ห้าแสน
งวดละห้าแสน
เพิ่นมีทุนเพิ่นมีทุนเนาะ
ยังต่ำแม่นบ่นี่ ยังต่ำ
แม่น
ห้าแสน
ห้าแสน
ตัวเน้นเพิ่นมีจักโตแม่แต่ละงวด
ตัวเน้นเพิ่นสิมีสองสามตัวนี่ล่ะ
ในวงกลมบ่แม่
ในวงกลมเด้อ
ตัวเน้นบ่เกินสามโต
แม่น
งวดนี้มีตัวใดแน่แม่ ตัวเน้นไหม
ตัวเน้นห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
หกศูนย์หกเก้า
ห้าเจ็ดสี่หกศูนย์หกเก้านะคะ เอฟ ซี เสียปลาอ่อย
ตัวเลขได้แล้ว
ถูกจนรวยว่าซั่น
ได้แล้ว
จะได้เขามาแคปหน้าจอไว้นะคะ
เดี๋ยวหันมาทางนี้จังหน่อยนะแม่
ตัวเลขของ
โอ้ยมืดค่ะ
แม่ดวงนะคะ
ซูมเอาครับซูมเอาเด้อ
เสียป่าอ้อยนะคะ
แล้วก็เซียปลาอ้อยนะคะพี่น้อง มาติดตามเพิ่นเป็นงวดแรกเด้อเซียปลาอ้อยนี่ท่านได้รู้จักเพิ่นอยู่ แต่คันเฮาจะได้ยินก็ได้ยินจากปากของแม่ดวงนี่แหละถือว่าเป็นงวดแรก เอฟ ซี ว่ามาทีหลังบ่ทันได้ฟังอยู่ว่าแม่ดวงฝันหยังบ่ เดี๋ยวจะถาถามแม่ก่อน